การที่เราจะเติบโตเนาะ วิสัยทัศน์ในการสร้างรากฐาน การเติบโต ดิฉันงงค่ะ นะคะเอาแค่ถนนเส้นนี้นะที่เรานั่งอยู่เนี่ย ดิฉันรู้จักถนนเส้นนี้ตั้งแต่ มันมีเลนสวนกันทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากมันชัดเจนมากเรื่องโครงสร้างการพัฒนาประเทศถ้าใครอยู่เชียงใหม่นะ ถนนสายหนึ่งสายสองสายสามไม่เหมือนเดิมใหญ่มากมีอุโมงค์คือใครใครที่เคยอยู่ที่นั่น สิบยี่สิบปีจะรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงมากและที่สำคัญตอนนี้นะคะถนนทุกสายเหมือนเขากำลังทำสายไฟใต้ดินทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองมันใหญ่มากอะมันใหญ่มาก <laughs> ตั้งยี่สิบปีย้อนหลังไปเนี่ย มันแตกต่างในช่วง ช่วงนี้แหละช่วงลุงตู่เนี่ย <laughs> ใช่ใช่ คือแบบดิฉันเห็นแล้วขนลุกเลยนะคะรวมทั้งอีกหลายๆอย่าง
UTNToday.
อาสาสื่อสาร